สองคน
ชาอยู่มือ ชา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 
คน นู่น
ชาอยู่มา
แล้ว ก็อยากประสบผลสำเร็จเนาะ อยากให้ผ่านการตั้งค่ามีเนื้อหา มีประโยชน์ต่อผู้ฟัง มีประโยชน์ต่อผู้ชม เขาก็จะบอกให้เรานี่ลุยเลย เปิด เรียกว่าเปิดการคนแฮกเข้ามาแต่ละวันก็จะเจออยู่ นี่ถ้าเราไม่ไปตรวจนะคะ ก็จะเจอก็จะคงจะอยู่กับคลิปของเราไปอย่างนั้น สองดวงตาที่เห็นอยู่ ขอบคุณมากๆเท่านี้
บ๊ายบาย
ขอขอบคุณคนที่จะเข้ามาให้กำลังใจทีหลังนะคะ
บ๊ายบาย
ขอขอบคุณทุกเหตุการณ์ไม่ค่อยกับ ปกติเท่าไหร่ คุณยายขออนุญาตทำ ใหม่เพื่อที่จะเก็บเวลานะ คลิปมีคุณภาพเป็นยังไง คลิปก็มีคุณภาพ ก็เป็นคลิปที่ เพราะว่า ไม่อยากที่จะให้อะไรมา แปะเปื้อนคลิปของเราอะนะคะ เราก็ สำหรับยายนี่ช่องเล็กเพื่อนก็ไม่เยอะ ไม่ค่อยอยากจะมีคนเข้ามา ที่เข้ามาแล้วก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาให้กำลังใจ แต่คุณยายก็จะ ทำละสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณ
ตั้งแต่ตี 4สวัสดีนะคะใครเข้ามาแล้ว เชิญคอมเมนต์ให้เห็นจะได้ขอบคุณถูกเจอ คนที่มีเพื่อนเยอะๆก็ดีนะคะ คนที่มีเพื่อนเยอะๆเข้าไปในมีเหตุการณ์ไม่ควรที่จะออกก็มีก็ได้ลบออกอย่างนี้แหละค่ะ เสียเวลาไปอีก ก็ขอ เราก็ มันก็ดีที่เราเอง ก็ดีที่เราเองนะคะ ดีที่เราทั้งๆที่คุณยายนี่นะคะ ก็ทำหน้าที่ที่ดีนะเข้าไปดูเพื่อนๆให้แต่ละวันนี่โอ้ยหลายคน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้คุณแม่มาแป๊บเดียว เนาะ เจอ คนที่มีเพื่อนเยอะๆก็ดีนะคะ คนที่มีเพื่อนเยอะๆเข้าไปใน เข้ามาแวะได้นะคะยินดีที่จะต้อนรับ เพื่อนๆใหม่ทุกคน มาให้กับของคุณยายนี่ก็มาเพิ่มให้อีกก็คุณยายก็ขอบคุณทาง Facebook ก็จะผลสำเร็จได้หรอกค่ะ เราต้องช่วยกัน จับกันไป ประคองกันไป ไม่ลดไงคะเพราะว่าคุณสร้างปฏิสัมพันธ์น้อยลง ไม่ไปช่วยเพื่อนไม่ไปกดคอมเมนต์ให้เพื่อน
พี่ดูอีกอันหนึ่งนะ
แล้วเพื่อนก็ไม่ ลบโพสต์นั้น เมื่อเช้านี้ก็เจอ2 คลิป ก็ลบออก2 คลิป ลาเพื่อนหนีหมดละ
เอาเพื่อนอย่าดิค่ะ
ขออภัยนะคะ ลูกหลานก็มาด้วยก็อยากจะออกกล้องด้วยสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
เสื้อสีฉันก็เสียใจ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณ
หากได้ยินเสียง เด็ก2 คน ก็ เราก็ขออภัยมากๆเลย คุณยายนี่ก็คุณยายเสงี่ยมนี่ก็ ตรวจดูของทุกๆวัน ตรวจดูของทุกๆวันก็ว่าชักชวนใจให้เราได้ อยากไปทำกับเขาอะไรอย่างนั้น เราเข้าไปดูแล้วเราก็ ทั้งที่คุณยายนี่นะคะ ก็ทำหน้าที่ที่ดีนะเข้าไปดูเพื่อนๆให้แต่ละวันนี่โอ้ยหลายคน ขออภัยนะคะท่านผู้ชม ผู้ที่จะย้อนหลัง เข้ามาเห็นคุณยาย คุณยายก็เรา ก็จะถูกตัดไป เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้มันมากเพิ่มขึ้น แต่ถ้าทำมากเพิ่มขึ้นไม่ได้ก็ ขอขอบคุณจริงๆ สองดวงตาขอบคุณนะคะถึงเป็นใครก็ปฏิสัมพันธ์ ก็เป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์ให้ตัวเองอะนะ ให้ตัวเองให้กับเพื่อนๆ
ชัด
โอ้พูดเล่นทำไมนะ
ชัด
ขออนุญาตนะคะหนีแล้วเพื่อนหนีแล้ว พูดไม่มีสาระโพสต์นะคะ แล้วก็กดเข้าไปกำจัดโพสต์ แล้วก็เลื่อนหาค่ะเลื่อนหา เลื่อนอย่าไปทำ เยสสิ อภัยน้องมาให้น้องมา
แม่พี่เก๋ก็มาด้วย
ไม่ต้อง สำหรับยายนี่ช่องเล็กเพื่อนก็ไม่เยอะ ไม่ค่อยอยากจะมีคนเข้ามา
ซื้อ 3 อัน
บางทีก็บางคนก็ถามว่าทำไมตัวเลขฉันลดนะอะไรประมาณนี้
นี่พี่ดูนะ
เท่านี้
บ๊ายบาย
ขอขอบคุณคนที่จะเข้ามาให้กำลังใจทีหลังนะคะ
บ๊ายบาย
ขอขอบคุณทุก จะทำยังไงบ้าง มีกฎระเบียบยังไงบ้าง กฎระเบียบ ก็มีการไม่อยากเข้ามา คอมเมนต์ก็ตามก็เห็นว่า มีสองดวงตาเข้ามายายก็ดีใจแล้วล่ะ ถ้าทำใหม่ ถ้าเพื่อนๆเห็นผ่านไปผ่านมา ก็เข้ามา ยากแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะ ถึงเมื่อไหร่ เพราะว่าเราก็2 เดือนกว่ามา แต่สำหรับดิฉันเนี่ย ไปสร้างไว้เยอะเลยสร้างปฏิสัมพันธ์ให้เพื่อนเยอะเลย แต่เพื่อนนาที3 นาที เราก็อยากจะ เป็นยายยายก็จะเข้าไปคอมเมนต์นะคะเพื่อที่จะให้รู้ว่า ไป ยายก็คือจะต้องไปสร้างปฏิสัมพันธ์ตัวเองก็ว่าชักชวนใจให้เราได้ อยากไปทำกับเขาอะไรอย่างนั้น เราเข้าไปดูแล้วเราก็ เขาก็จะบอกให้เรานี่ลุยเลยเปิด เรียกว่าเปิดการปั่นชวนอะไรนะคะ พวกมาชวนปั่นชวนอะไรเรียก ให้เราได้ เหมือน คุณยายขออภัยนะมีเด็กอยู่2 คน เอง ก็ทำไปเรื่อยๆตัวเลขห้องประสิทธิภาพเราก็จะ
หนูเห็นไหม
ไม่ลดเข้ามา จะทำเข้ามาแล้วคอมเมนต์ให้เห็น แล้วก็ออกไปเพื่อไปทำหน้าที่กับเพื่อนคนใหม่ อันนี้เราก็ไม่ สองดวงตาที่เห็นอยู่ ขอบคุณมากๆเพราะว่า ไม่อยากที่จะให้อะไรมา แปะเปื้อนคลิปของเราอะนะคะ เรามีเนื้อหา มีประโยชน์ต่อผู้ฟัง มีประโยชน์ต่อผู้ชม เอง ก็ทำไปเรื่อยๆตัวเลขห้องประสิทธิภาพเราก็จะ
หนูเห็นไหม
ไม่ลดไม่ได้สะดวกทุกวัน ก็อยากจะทำให้มันได้สม่ำเสมอ ขออภัยที่เพื่อนๆเข้ามาแล้วนะคะขอ หากได้ยินเสียง เด็ก2 คน ก็ เราก็ขออภัยมากๆเลย คุณ ขอเริ่มต้นใหม่นะคะ เขาก็จะบอกให้เรานี่ลุยเลยเปิด เรียกว่าเปิดการ ขอบคุณจริงๆ สองดวงตาขอบคุณนะคะถึงเป็นใครก็ทีนะคะ ยายไม่ถึงทำหน้าที่ยังไม่ถึง ขอสวัสดีขออภัยทุกคน ขอเพียงจบเวลาเพียงกลับมา แต่สำหรับดิฉันเนี่ย ไปสร้างไว้เยอะเลยสร้างปฏิสัมพันธ์ให้เพื่อนเยอะเลย แต่เพื่อนก็ไม่อยากที่จะให้มีอะไรมา เป็นที่สกปรกของคลิปเรา เพราะเราเช็คของเราอยู่บ่อยๆหาเวลาก็ ยาก เด็กปิดเทอม ขออภัยด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆอาจจะทำยังไงบ้าง มีกฎระเบียบยังไงบ้าง กฎระเบียบ ก็มี สองคน สองคน นู่น ทำไม ถ้าเพื่อนๆเห็นผ่านไปผ่านมา ก็เข้ามา ไม่ลดไงคะเพราะว่าคุณสร้างปฏิสัมพันธ์น้อยลง